โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าการไล่ล่าสองครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อน โอเค ก็ map นี้เป็น map แนวที่เพื่อนผมชวนมาเล่นตอนเย็นนะ ก็เดี๋ยวเราไปกันว่า map นี้มันมีอะไรดี แต่ตอนนี้ผมขอหาทางออกก่อน ต้องมาดูว่าเริ่มเกมตอนไหนนะ หรือว่าเริ่มไปแล้วนั่นเอง น่าจะเริ่มไปแล้วหรือเปล่า เพราะยังไม่ได้เริ่มนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวรอเวลาหมดแล้วกัน ผมจะเล่นทั้งหมด 7 ตา อีกครั้ง เฮ้ย อะไรอะ อีอย่างนี้ ว้าว แล้วผมรู้สึกว่า โอ้สวัสดีเพื่อน ผมจะต้องไปทำอะไรสักอย่าง นี่เข้ามาแล้ว โอ้ เราเจอเพื่อนอีกคนนึง นี่เราเอาไว้หนีพวกอะไรวะ ฆาตกร ผมต้องหาของก่อน เนี่ยออกมาแล้ว ทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซียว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  เฉียวผมสิ โอ้โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ว้าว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 โอ้ วิ่ง4 คูณ 1000เลยเมื่อกี้ เจออะไรก็ไม่รู้ ผมได้เปลี่ยนแล้วหก เปลี่ยนแล้วห้าตาดีกว่า เปลี่ยนแล้วห้าตา แอบในห้อง แอบแล้วในห้อง เฮ้ยมันต้องหาของใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหาของก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวหน้าผม หาหน้าผม หาหน้าผม สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเหมือนมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ รีบออกเลย รีบออกเลย ทางไป โอ้โห มันโดนกำจัดไปเยอะแล้ว เฮ้ยเนี่ยเพื่อน อุ้ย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  energy เหลือศูนย์ เหี้ยเพื่อนทำอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ โอเคมาแล้ว ว้าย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  ตาย โอ้ตายได้อย่างอนาถมากเลย ดูเพื่อนอีกคนนึง โอ้เนี่ยเพื่อนคนนี้ เพื่อนผมที่มากับผมเมื่อตะกี้โอ้โห เขาแบบออกตัวไปไวมาก เพื่อนคนนี้เขาก็มาเหมือนกัน ฆาตกรก็ไล่ล่าฉุบๆฉับๆเลย เดี๋ยวฆาตกรก็จะมีประมาณนี้นะผม เดี๋ยว ฆาตกรก็มีเจ้าตัวนี้ นี่ หน้าตาประมาณนี้เลย กับเจ้าตัวนี้ นี่ยังไม่รีโหลดก็เป็นตัวประมาณนี้ นี่ แล้วก็ตัวต่อมา นี่ แล้วก็ตามด้วย นี่ ตามด้วยเจ้านี่ และก็เจ้านี่ นี่คล้ายๆก็ซิล่าเลยทุกคน มาเป็นก็ซิล่าเลย แล้วก็นี่ เรามา reload แป๊บนึง ไม่มีว่ะแล้วตอนนี้ นี่ ตามด้วยเบนดี้นะผม รอ reload แป๊บ นี่ มาแล้วเบนดี้ และตามด้วยตัวนี้ นี่เจฟ แล้วก็ตัวนี้ เฮ้ย โอ้ผู้รอดชีวิตชนะ โอเคนะครับผมผู้รอดชีวิตชนะได้แหละ เราไปดูตาที่สองกันดีกว่า ไปดูกัน เออทุกคนมันว่ายน้ำได้นะตรงเนี้ย มันกระโดดลงมาเมื่อตะกี้นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเริ่มแล้ว วู้ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมต้องหนีจากไอ้ประหลาดตัวนี้จริงดิ โอ้โห แล้วดูด่าน เขาวงกต วุ้ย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 กูไปแล้วโอ้โหเจอดักหน้าเลย กูเจอดักหน้าเลย เก็บเหรียญด้วยมันอะ ตามไหม โอเคไม่ตาม หยุดวิ่งก่อน สตามิน่าผมจะหมดแต่สิไม่ว่า ก็เก็บไปเรื่อยๆก่อน หุ้ยเจอคนหนึ่ง เขาเหมือนวิ่งเตลิดเถิดเทิงกันไปไหนก็ไม่รู้อะ ทางนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ เนี่ยเป็นตาที่สองแล้วนะทุกคน เอากล่องพยาบาลมาทำอะไรอะเพื่อน เอามาชุบชีวิตไงถามแปลกๆเนาะผมอะ เฮ้ยเพื่อน ฆาตกรหายแล้วอะ เอ้ยฆาตกรหายไปแล้วก็โล่งใจหน่อยนะ พอจะเก็บเหรียญได้สบายอยู่ เฮ้ยมีคนเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่ง หรือว่าเขาฆ่าตัวตุยวะผมไม่แน่ใจ ผมกำลังเก็บเหรียญอยู่ โอ้โหพี่ชายมาทำอะไรครับพี่ชายโอ้โหพี่ไปเลี้ยงคนอื่นบ้างก็ได้นะไม่อยากมาเลี้ยงผมคนเดียวผมยังไม่ชอบเลยแหละ มาแล้ว เพื่อนเราอยู่ด้วย นี่ก็ตามเพื่อนไปนะครับผม เพื่อนพาไปเจอฆาตกรนะครับผมแล้วก็ ตัวใครตัวมัน ไปไหนแล้วเนี่ย เพื่อนหายจากผมไปแล้ว ขอมาตรงนี้ ชึบ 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 ชึบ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 ชเวบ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  นี่คืออะไรอ่ะ นี่ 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 โอ้โหพี่ชายโอ้โหวิ่งไล่กันเลยนะไม่ทักทายกันเลยเนาะ มาถึงแม่งแบบโอ้เวรจริงๆคืออะ โหอะไรวะ เพื่อนนายระวังนะเจ้าประหลาดมันอยู่แถวๆนี้ มันอาจจะหนุ่มน้านายเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนคนนี้เขากำลังส่องไฟฉายอยู่ คนนี้เขาก็กำลังรออู้เขากำลังเจอสัตว์ประหลาด ตกแตกตกแตกตกแตกจะเป็นสัตว์ประหลาดมาริโอฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดที่อยู่บนโลกใบนี้นี่เจอคนแรกแล้ว คนนี้เขากำลังวิ่งหนีอยู่ นี่ จะไปไหนแล้วเพื่อน เออ มาทางนี้ โอ้ทางมันซับซ้อนมากครับ เอ้า คนนี้ตายแล้ว เหลือสองคน สัตว์ประหลาดกำลังตามหาอยู่ ว้าว ว้าว เขาเจอคนหนึ่งแล้ว ไม่ใช่คนนี้นะครับ แต่เขาเจอคนนี้ แต่ว่าสัตว์ประหลาดก็ไม่คิดที่จะตามไปเนี่ยนะ เป็นสัตว์ประหลาดภาษาอะไรวะ เนี่ยวิ่งตามแล้ว นี่ไงสัตว์ประหลาดเป็นไงผ้าเอาเรียบร้อย เวลาหมด ใครชนะเอ่ย เรียบร้อยครับ ผู้เล่นผู้รอดชีวิตชนะไป ยูฮูโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตาที่สามกันเลยดีกว่าว่าตานี้มันจะเป็นยังไง นะครับผม มาแล้ว อะไรอ่ะ หุยหูก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า ผมเจอก็อดซิลล่าทุกคน ผมเจอก็อดซิลล่าไอ้ก็อดซิลล่า โอ้โห อยู่คนเดียวแบบเหงาเดียวดาย โอ้ เพื่อนเข้ามาแล้วเต็มไปหมดเลย เพื่อนเข้ามานี่ ความกลัวหายเลย โอเคเพื่อนนายจะซ่อนอยู่ในนี้จริงเหรอเพื่อน ระวังก็อดซิลล่ากันด้วยนะเพื่อน ก็อดซิลล่ามาอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> มันมาแล้วเนี่ย ไปแล้วคนหนึ่ง รอแล้วด้วยเพื่อน เราวิ่งตรงไป คู่อ่ะปิดไปได้ด้วย เพื่อนอะไรต้องหลบแล้วล่ะ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน มันหลบกันในตู้กันเต็มไปหมดเลยวะ หลบนี่ละกันเผื่อรอด มันมีคนเสียชีวิตไปแล้ว คนเดียว ผมจะเป็นคนใจกล้าออกไปเอง เห็นข้างในเห็นข้างนอกใช่ไหม เห็นเป็นเต็มสองลูกตาผมใช่ไหมวายวายวายกูนึกว่าใคร แล้วมองตามผมทำไม ตื้อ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 ฮาลาเซียตื้อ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 ฮาลาเซียตื้อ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 เยี่ยประตูล็อกประตูล็อกประตูล็อก เรียบร้อย เฮ้อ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 เปิดประตูเปิดประตูโอเคโอเคโอเค ไอ้ช่วยกูด้วย ว้า กูยังไม่ตาย ว้าของจริง ได้มา23เหรียญ โอเค ผมไม่น่าออกมาเลยว่ะแล้วเพื่อนที่มันทิ้งผมมันอยู่ไหนกันหมดวะ โอ้โห ทิ้งมึงอาจบางอาจทิ้งกันได้ลงคอ โอ้เนี่ย นี่สัตว์ประหลาดไม่มีอย่างปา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  เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมสามารถซื้อสัตว์ประหลาดตัวอะไรได้บ้างตัวนี้ได้ไหม โอเคยังซื้อไม่ได้ มันไปกันต่อโอ้นี่สัตว์ประหลาด คนนี้เขามาจะโดนกินไหม เหลือคนที่ซ่อนในตู้ กับอีกคนนึง แล้วก็ออกเอา แล้วก็โอ้โหคนนี้ เหลือ หนึ่งสองโอ้เหลือสองคนแล้วเหรอ ว้าว กูนึกว่าสัตว์ประหลาดโอ้โหโอ้โห โอ้โหเขาวิ่งอย่างจ้าละวันแต่สัตว์ประหลาดบอกกูไม่สนกูไล่คบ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 อย่างเดียว โอ้โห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 เข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้แล้วสิ เราเข้าอยู่ข้างอยู่ตรงนั้นแหละ เขาก็ กวนไม่เลิกเลย <laughs> วิ่งแบบ เรียบร้อยเวลาหมด และคนที่รอดไปในครั้งนี้ก็คือสองคนนี้ เรียบร้อยเขารอดเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย โอเคนี่ก็ตาที่3แล้วนะผมเดี๋ยวเราไปดูตาที่4กันเลยดีกว่าว่าตาที่4นั่นจะมีอะไรพร้อมกันแล้วก็เข้าไปรับชมกันเลยเอ้ยไม่ใช่ดิพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย มาแล้วตาที่4ไอ้น้ำโอ้โหมึงออกมาเล่นงี้เลยเหรอออกมางี้เลยเหรอพี่ มันจะน่ากลัวเกินปุยมุยโอ้โหมันเล่นออกมาซะแบบกำแพงเลยอ่ะโอ้โหไม่น่ากลัวก็บ้าแล้วผมอยู่ด่านโอ้โหด่านอะไรวะเฮ้ยเจอเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนมึงยัง reload อีกเหรอเพื่อนพี่สอเก็บไม่ใช่เก็บไม่ใช่สิวะเก็บไม่ได้ช่างมันแล้วกันผมไปก่อนแถวๆนี้น่าจะไม่มีอะไรอุ้ยเจอเพื่อนผ่านสองคนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนฉันขออยู่ด้วยไปสิเพื่อนรออะไรอ่ะอยู่ในนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิ่งใหญ่อัลบั้มรีแล้วมึงขังกูไว้งี้เลยอ่ะเฮียกูกำลังชมสัตว์ประหลาดพิพิธภัณฑ์อยู่เลยแม่งอยู่ๆแม่งก็เข้ามาโอเคใกล้ก็ตาเกือบท้ายสุดเนาะอันนี้เพื่อนที่มีเสื้อเขียนว่าครูคิดด้วยพอดีเลยเพิ่งเล่น Forsaken เสร็จมาพอดีเลยโอ้โหเพื่อนหนีไปอย่าเข้าไปในห้องนั้นนะเดี๋ยวโดนสัตว์ประหลาดฆ่าทุกคนไอคลิปสรุป Skibidi Toilet EP ใหม่ของดาวพระภูมิผมยังไม่ทำนะทุกคนขอทำคลิปอะไรให้เสร็จสับก่อนละกันเฮ้ยมันเปิดประตูมาแล้วข้างในมีใครไหมโอ้ยโอ้แต่ครูคิดอยู่ข้างในนี่ไงเพื่อนศพฉันอยู่แถวๆนี้แหละนี่ไงสัตว์ประหลาด อีกคนนึงก็ซ่อนอยู่กับอีกคนนึง สัตว์ประหลาดก็มาเจอพอดีไงก็เสร็จโจรป้าบ เสร็จโจรแต่ขาดครึ่งอย่างน่ากลัวทุกคน แป๊บ ชเวบจ้าตเวบจ้า เอาจริงนะเกือบจะทุกตาแล้วนะเกือบไม่ ผมเล่นจะจบคลิปอยู่แล้วนะทุกคน ผมบอกก่อนเลยนะ บอกคำเดียวครับทุกคน คือผมบอกก่อนเลยว่าผมยังไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดสักตาเลยนะนี่ มาแล้ว ครูคิดก็อยู่ในห้องที่มีแต่สัตว์ประหลาด อีกคนนึงก็เดินโอ้เหลือสองคน เหลือสองคนว้าวเขาเจอครูคิดแล้วเฮ้ครูคิดผมยังไม่ได้ทำมาสโตนสี่เลยนะเนี่ย มาแล้ว ก็เจอครูคิดแล้ว ฆาตกรเจอแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนกับดักโอ้โหโดนกัดกินใบหน้าว้าตาย เหลือหนึ่งคนแล้วเพื่อนเหลือหนึ่งคนแล้วนี่ทำสัญลักษณ์ให้ดู เรียบร้อยสัตว์ประหลาดเห็นหน้าแล้วเพื่อนถึงนายจะหนีไปไหนนายก็หนีไม่พ้นเขาหรอก เอามันหลอกสับขาหลอกไปอีกทางว่ะ ฆาตกรไปอีกทางนัวฮ่า ดักทางไปอีกทางนึงโป้มแป้เรียบร้อยฆาตกรชนะไป เฮ้ย นี่ โอเคนะครับผมทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมว่าใครเนี่ยนะครับผมจะได้เป็นนั่นเองตานี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะใครจะได้เป็นแต่ว่าเพื่อนผมเข้ามาในวินาทีที่ผมถ่ายเสร็จพอดีเลยนะ เพื่อ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลย ตาต่อมาหนีจากตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เห็นแต่ท้องกลมๆนะครับทุกคนน่าจะเป็นคล้ายๆผีตาท้องกลมอะไรอย่างนี้เปล่า โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยถ้าเป็นอย่างนั้น โอเค อุ้ยมาถึงเจอเคเจเลย ไม่ใช่เจอครูคิดเลย โอ้แล้วนี่ด่านอะไรอ่ะคือเราต้องอยู่บนนี้อย่างนั้นเหรอ เพื่อนไปด้วย เพื่อนจะหยุดทำไมอ่ะมันอย่าทำให้มันน่ากลัวสิเพื่อน เฮ้ยนายหนีกันทำไมอ่ะ หรือว่าฆาตกรจะอยู่แถวๆนี้กันโอ้นี่ไงเคเจที่เราแอดกันไปก่อนหน้านี้ คือทุกคนถามว่า add ยังไง คือตอนที่ผมตัดอะผมก็ไป add มานั่นแหละ อุ้ย มีคนเสียไปแล้วคนหนึ่งมีคนตุยเย่ไปแล้วคนหนึ่งที่รู้คือจะไม่ใช่ผม ใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนมากันก่อนสิ อยู่กันคนเดียวมันเหงานะ เออแล้วหน้าเดี๋ยวเดินนำให้นะ โอ้เพื่อนนายจะไม่ตามฉันมาจริงๆดิ ไปกันไปกันอุ้ย เจอคนนี้ เหมือนอ้อมกันมาเลยอะฆาตกรก็ไม่เจอ สงสัยอยู่ข้างในกันฆาตกรอะมาภายในเนี่ยเอ้ยนายเจออะไรเพื่อนนายเจออะไรเพื่อนนายจะวิ่งหนีกันทำไมอะ นี่ไม่เอานะเว้ยไม่เอานะเว้ยไม่เอานะเว้ย เอ่ม เว้ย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 ติดกับดัก เออ เอ้ยวันนี้เพื่อนเลยอ่ะ ตายอีกแล้ว โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ค่ะในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ